ก็ตัวนี้มาใส่ไผ่เป็นรอบที่สองครับผม แต่ต้องใช้ฟางปกหน้าด้วยครับ เวลามันแห้งมันลมพัดจะปลิวครับผม เนาะธาตุมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับเร่งรากเร่งใบเร่งดอกครับผม ครับ ก็ท่านมีก็ลองมาใส่ดูนะครับผม กระถางนี้ก็ออกโอ้โหโขดสวยด้วยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะหากระถางใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ให้ใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาถ่ายให้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะครับก็เราอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เทส ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้มาถ่าย คลิปนะครับวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องชวนชมครับ ไม้เศรษฐีที่เขาเรียกเนาะ กับ ไปเจอ นะครับเป็นใบด่างครับผมเนาะ ก็ไปเช่ามาก็ไปซื้อมาครับ ได้สามเดือนละก็มาใส่ปุ๋ย กับ ตอนนี้ก็มาใส่ปุ๋ยใบไผ่แห้งได้หนึ่งเดือนตอนนี้กำลังติดดอกครับผม กับใบไผ่เป็นธาตุไนโตรเจนที่เยอะนะครับผม ครับ